เอาเอาตัวนี้ก่อนบ่
แม่นครับมาลงลงพร้อมกันเลยดึงดึงเชือกแม่มันนำ อ่ามาหอดจอดถึงครับ ศรีสะเกษครับ บ้านปากซองครับ บ่แม่นอำเภอปากซองนะครับบ้านปากซอง จังหวัดศรีสะเกษ ส่งว่าพ่อว่านครับ แม่ลูกหนึ่งโคม ซื้อสองรุ่นสาม อันนี้ให้เจ้าของเพิ่นเอาลงให้เองนะครับบ่าวตึงค่าถ่ายคลิปครับ อ่ะลงมาอีหลาลงมาหูดึงเลยครับดึงเลย เออโอ้คอยลงคอยลง ปล่อยเลยครับลูกก็ได้เออจูงแม่เข้าไปเลยบัดนี้ ซื้อสองรุ่นสามงัวพ่อว่านนะครับโคมนี่ครับ แม่อาจสิท้อง ให้หมอมาตรวจก็ได้ครับ คิดว่าสิท้องอยู่ โอ้ยบาดแบบงามครับพี่น้องครับ จะพาเขาไปเบิ่ง หมองอยู่หมองเศร้า แต่มาอยู่หมองดีเด้พี่น้อง เขาข้อเขารักเขาข้อเขารัก คำคำคุ้นคุ้นคำคำคุ้นคุ้น ว่าพ่อบ้านซื้อสองรุ่นสาม
ไปถามในในท้องก็ได้อีก
เออ นี่ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในท้องออกมาเป็นแม่ที่ว่า
มันติดแท้บ่ลูก
คิดว่าครับ
บ่
ตรวจเบิงเด้อ สามเดือนแล้ว
แต่ แต่ว่าเพิ่นบ่มั่นใจแต่ว่าสมมาแล้ว
เออนั่นเดียว
สามเดือน
ต้องมาตรวจอือ
ท่านสิตรวจให้เพราะว่าย่านเสียค่าตรวจก็เลยบ่ตรวจ <laughs>
อ่าแม่นแล้ว
ไม่ยังดอก
ทั้งนี้ทั้งนี้ก็มีหมอตรวจเพิ่นละ
ก็เลยมาลุ้นเอาคิดว่ามันสิท้องอยู่มันท้องใหญ่เด้
นี่ก็กำลังสมสิบห้านี่ละจังสิครบ
โอ้ โอ้ขอกเพิ่นเฮ็ดดีตัวละครับพี่น้อง
มันบ่มีหม่องแต่ลาด
เพิ่นน่ะ
หน่อยไป
เพิ่นน่ะ
มันบ่มีหม่องอยู่
สถานที่เพิ่นบ่ให้ปานใดแต่ว่าเพิ่นอยากอยากเลี้ยงครับมีใจมักอยากเลี้ยง
ใจมากคนใจมาก
คนคนใจมาก
เบิ่งครับใจมักครับ ใจมักเนี่ยนะครับ สถานที่เลี้ยงตามเฮียนก็ได้ครับงัวอยู่ง่ายอยู่ดอกงัว
ส่งส่งประเทศ
เพิ่นน่ะ
อยู่บ้านมันก็หลายโตแล้วมันก็บ่ไหว
ขี้น้ำก็สะลงให้หน้าเลยโอ้ดีขนาด
ว่าไงเจ้าโต
เพิ่นเอาหนี้มาดอกขอเพิ่นไปสองตัวสิหาใส่อยู่ดอก
เพิ่นน่ะคอกไม้ครับคอกไม้นะครับ
อ๋ออ๋อ
งัวหู
แก่คนละ
บ่บ่บูออกดอกงัวหูอยู่
เพิ่นเพิ่นเอาไปหมดเพิ่นเอาไปเอาไปสุรินทร์สี่
อ๋อ
เอาไปเขมราฐหกมันมันก็ยังหนู
เพิ่นน่ะ หมองนอนเฝ้างัวออฟฟิศ
ที่สร้างเห็นบ่จะเป็นแหละ
หญ้าก็เต็มล้อ
โอ้อันสมมุติว่าของขายคือหลายแต่แต่เดี๋ยวว่าหลายปานนั้น
แต่แต่กี้
ห้างกระบะปูนอย่างดีพี่น้องกระบะปูนอย่างดีห้าง
บ่นี้
เบิ่งไว้ครับกระบะปูนอย่างดี
มาหลุมต้องพอ
เออ
ฮู้ฮู้
แม่นดี
เดี๋ยวตรงนี้รถขึ้นมา
เออ แล้วเราก็จะไปส่งใส่ก็แม่ผมได้ตัว
ตัวนั้นผมสิไปส่ง อำเภอเดชครับ
บ่อ๋อ
เป็นงัวสาวทองแหลกครับคุณแม่
อ๋อบ่อ๋อ
ที่ผมลงสองหมื่นสี่นะ
ครับ โอ้ตัวนี้บ่สองหมื่นสี่หรอ
แม่นครับมาชมที่สองหมื่นสี่ทองหกเจ็ดเดือน
อ๋อ
นี่ครับยังตัวหนึ่งสิไปลงอำเภอเดชครับงัวเบาตึงครับตัวนี้
ลบหนาเนี่ย
แม่สาวทองแรก
อ๋อ
สาวทองแรกครับ
นี่สองหมื่นสี่ว่าซั่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
พร้อมส่งให้เลย
สองหมื่นสี่แต่ก็ที่นั้นได้มันก็บ่แพงกว่ากันอีกเด้อ
เอาได้สามคนว่าแต่แล้ว
คุณครับ บ้านปากช่องนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวบ่าวตึงสิไปอัน อำเภอเดชต่อครับบัดนี้ครับมองอยู่มองเศร้าเพิ่นครับ ส่งมาพระวานหนึ่งโคม โอ้ไร่ของน้ำครับพี่น้อง เบิ่งไร่ของน้ำครับ คืองามแท้ไร่ของน้ำ สุดยอด สุดยอดเลย ออฟฟิศ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับ ขอ อนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับเด้อ
เนี่ยตัวตัวนี้มันก็บ่บ่ได้ใส่หัวเลย
<laughs> เมาเมาเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นให้มันฝุ่นค่อยใส่เอาเอง
เออ ใส่ใส่ง่ายๆหนึ่งดอกบ่ยาก
เบิ่งเบิ่งกัน
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่ค่ะเพิ่นเคยมาส่งแถวพี่อยู่บ่ค่ะมอไซค์มาบ่
มีแต่แลนผ่านแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับ